เรียนอาจารย์ประจำกลุ่มกายวิภาคศาสตร์ ดิฉัน นางสาว วรรัตน์ มีพวกมาก รหัสนักศึกษา 651516 คณะการแพทย์แผนจีน จะมานำเสนอเรื่อง Cardiovascular system หรือระบบหมุนเวียนเลือด เลือดเป็นเนื้อเยื่อเกี่ยวพันชนิดพิเศษ มีลักษณะเป็นของเหลวหนืดประกอบไปด้วยส่วนที่เป็นเซลล์ ได้แก่เม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาว และส่วนที่เป็นของเหลว เรียกว่าพลาสมา เลือดมีหน้าที่ขนส่งออกซิเจน กำจัดของเสียออกจากการเผาผลาญ รักษาอุณหภูมิ pH และปริมาตรของเหลว ป้องกันการสูญเสียเลือด เกล็ดเลือด ป้องกันการติดเชื้อ แอนติบอดี และมีหน้าที่ขนส่งฮอร์โมน เม็ดเลือดประกอบไปด้วยเม็ดเลือด2ชนิดด้วยกัน ได้แก่ เม็ดเลือดแดง และเม็ดเลือดขาว เม็ดเลือดแดงมีรูปร่างแบน มีลักษณะเว้าตรงกลางทั้งสองด้าน มีรูปร่างคล้ายขนมโดนัท พบว่าเม็ดเลือดแดงมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 7 ไมโครเมตร และหนา 2.2 ไมโครเมตร เม็ดเลือดแดงมีอายุประมาณ 120 วัน จากนั้นจะถูกทำลายโดยเซลล์ที่ทำหน้าที่เก็บกิน ที่อยู่ภายในตับ ม้าม ไขกระดูก ภายในเม็ดเลือดแดงมีส่วนประกอบที่เรียกว่าฮีโมโกลบิน ทำหน้าที่จับกับเหล็ก เรียกว่าฮีม และโปรตีนโกลบิน โดยฮีมมีความสามารถในการจับก๊าซออกซิเจนภายในปอดได้เป็นอย่างดี และสามารถปล่อยก๊าซออกซิเจนเข้าสู่เนื้อเยื่อได้ พบว่าในทางคลินิกนิยมวัดเม็ดเลือดแดงในรูปร้อยละของปริมาตรเม็ดเลือดแดงต่อปริมาตรของเลือดทั้งหมด เรียกค่าดังกล่าวว่าค่าฮีมาโตคริต เช่น ถ้ามีฮีมาโตคริต 35% หมายความว่ามีปริมาตรของเม็ดเลือดแดง 35% ของปริมาณเลือดทั้งหมด ฮีโมโกลบินเป็นองค์ประกอบภายในเม็ดเลือดแดงประกอบด้วยโปรตีนชนิดโกลบินกับสารสีแดงที่เรียกว่าฮีม พบว่าโกลบินมีโครงสร้างที่ค่อนข้างซับซ้อนประกอบไปด้วยสายโปรตีนจำนวน 4 เส้น โดยเป็นชนิดอัลฟา 2 เส้น และสายเบต้า 2 เส้น แต่ละสายโกลบินจะถูกเชื่อมต่อด้วยฮีม แต่ละโมเลกุลประกอบไปด้วยอะตอมของธาตุเหล็กที่มีตำแหน่งอยู่ตรงกลางโมเลกุล โดย 1 อะตอมของธาตุเหล็กสามารถจับก๊าซออกซิเจนได้ 1 โมเลกุล ดังนั้น 1 โมเลกุลของฮีโมโกลบินจะจับออกซิเจนได้ 4 โมเลกุล พบว่าภายในเม็ดเลือดแดง 1 เม็ดประกอบด้วยฮีโมโกลบิน 250 ล้านโมเลกุล ดังนั้นจึงสามารถจับก๊าซออกซิเจนได้ 1,000 ล้านโมเลกุล จะเห็นว่าหน้าที่หลักของฮีโมโกลบินคือจับก๊าซออกซิเจนภายในปอด และขนส่งไปปล่อยกับเนื้อเยื่อต่างๆ จากนั้นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จะมากำจัดที่ปอด พบว่าค่าปกติของฮีโมโกลบินในเพศชายคือ 14-18 กรัมเปอร์เซ็นต์ ส่วนเพศหญิงคือ 11.5-16 กรัมเปอร์เซ็นต์ เมื่อเม็ดเลือดแดงถูกทำลาย จะเกิดสารชนิดหนึ่งที่มาจากฮีโมโกลบิน เรียกว่าบิลิรูบิน สารนี้จะจับกับอัลฟาโกลบูลิน เกิดเป็น indirect บิลิรูบิน มันมีคุณสมบัติที่ไม่ละลายน้ำ จากนั้นสารนี้จะถูกส่งไปที่ตับ โดยรวมกับกลูโคโรนิกแอซิด เกิดเป็น direct บิลิรูบิน ซึ่งละลายน้ำได้ จากนั้นจะถูกขับออกทางตับ เข้าสู่ลำไส้เล็ก และขับออกทางไตอีกด้วย พบว่าถ้าเม็ดเลือดแดงถูกทำลายมากเกินไป เช่น มีการเสื่อมของเม็ดเลือดแดงในระดับของบิลิรูบินสูง สารนี้จะไปเกาะตามเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกาย เช่น ผิวหนัง นอกจากนี้ถ้าพบมากในเด็กเล็กอาจทำให้เกิดอันตรายทางสมองได้ พบว่าค่าบิลิรูบินในกระแสเลือดควรมีประมาณ 0.2 ถึง 1.4 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ เม็ดเลือดขาวในเลือดมีจำนวนน้อยกว่าเม็ดเลือดแดง เป็นเซลล์ที่มีนิวเคลียสและไมโตคอนเดรียเป็นจำนวนมาก สามารถเคลื่อนที่ได้แบบอะมีบา ดังนั้นจึงสามารถเคลื่อนที่ผ่านรูเล็กๆของผนังเส้นเลือดฝอยออกมาในเส้นเลือดได้ เมื่อศึกษาเม็ด เลือดขาวที่ย้อมสี โดยการใช้กล้องจุลทรรศน์ สามารถแยกออกเป็น 2 ชนิดใหญ่ๆได้แก่ ชนิดที่มีกรานูลอยู่ภายใน และชนิดที่ไม่มีกรานูลอยู่ภายใน นิวโทรฟิลเป็นเม็ดเลือดขาวที่พบมากที่สุดในจำนวนเม็ดเลือดขาวทั้งหมด มีนิวเคลียสแบ่งออกเป็นหลายพู มักเรียกเม็ดเลือดชนิดนี้ว่า polymorphonuclear leukocyte มีหน้าที่คล้ายกับไลโซโซม และบางกรานูลบรรจุด้วยโปรตีนที่ทำหน้าที่คล้ายกับยาปฏิชีวนะ เรียกว่าดีเฟนซิน เมื่อมีการติดเชื้อเกิดขึ้น นิวโทรฟิลจะเข้าไปยังบริเวณที่มีการติดเชื้อ และจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นสารที่ตื่นตัว เพื่อทำการกักเก็บเชื้อโรค กระบวนการฆ่าแบคทีเรียผ่านกลไกเรียกว่า respiratory burst อีโอซิโนฟิลมีจำนวนทั้งสิ้นประมาณ 1-10% ของปริมาณเม็ดเลือดขาวทั้งหมด ขนาดของมันใกล้เคียงกับนิวโทรฟิล นิวเคลียสของเม็ดเลือดขาวชนิดนี้ติดสีแดงน้ำเงิน แบ่งออกเป็น2พูที่เชื่อมต่อกันกับส่วนของนิวเคลียสเล็กๆ มีหลายหน้าที่ด้วยกัน แต่หน้าที่หลักได้แก่การต่อต้านพยาธิที่มีขนาดใหญ่ เช่น พยาธิตัวแบนและพยาธิตัวกลม นอกจากนี้ยังทำหน้าที่ลดความรุนแรงของสารกระตุ้นภูมิคุ้มกัน โดยเข้าไปเก็บกินสารประกอบระหว่างสิ่งแปลกปลอมและสารคุ้มกัน เม็ดเลือดขาวชนิดบาโซฟิลมีจำนวนน้อยที่สุดประมาณ 0.5% ของเม็ดเลือดขาวทั้งหมด ขนาดใกล้เคียงกับนิวโทรฟิลหรือเล็กกว่าเล็กน้อย ไซโตพลาซึมของนิวโทรฟิลประกอบไปด้วยกรานูลหยาบ ภายในกรานูลจะบรรจุด้วยสารฮิสตามีนที่ติดสีน้ำเงินเข้มจนเกือบดำ สารดังกล่าวเป็นสารที่เกี่ยวข้องในกระบวนการอักเสบที่ทำให้การขยายตัวของเส้นเลือด และยังช่วยให้เม็ดเลือดขาวชนิดอื่นเข้ามาบริเวณที่มีการอักเสบอีกด้วย พบว่านิวเคลียสบาโซฟิลติดสีม่วงเข้ม มีรูปร่างคล้ายตัวอักษร U หรือตัว S มีรอยคอดประมาณ 2-3 แห่ง โมโนไซต์เป็นเม็ดเลือดขาวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในจำนวนเม็ดเลือดขาวทั้งหมด มีจำนวนอยู่เพียง 2-8% เท่านั้น นิวเคลียสของมันมีรูปร่างคล้ายไตหรือรูปเกือกม้า ไซโตพลาซึมมีสีน้ำเงินเทา มองดูคล้ายโฟม โมโนไซต์ที่แทรกตัวออกไปนอกเส้นเลือดและเคลื่อนไหวได้ดี เรียกเฉพาะว่าแมคโครฟาจ ซึ่งมี เคลื่อนที่คล้ายตัวอะมีบา และทำหน้าที่เก็บกินได้ดี พบมากในการติดเชื้อเรื้อรัง เช่น การติดเชื้อวัณโรค นอกจากนี้ยังทำหน้าที่ในการกระตุ้นเม็ดเลือดขาวชนิดลิมโฟไซต์ให้เพิ่มการสร้างภูมิต้านทานอีกด้วย ลิมโฟไซต์เป็นเม็ดเลือดขาวที่มีจำนวนมากรองจากนิวโทรฟิล เมื่อทำการย้อมสีพบว่าลิมโฟไซต์ทั่วไปมีขนาดใหญ่ประมาณ 5-17 ไมโครเมตร และนิวเคลียสที่ติดสีม่วงเข้มมีลักษณะกลมและอยู่เกือบเต็มเซลล์ เกล็ดเลือดเป็นส่วนที่มีขนาดเล็กมากประมาณ 2-4 ไมโครเมตร เป็นส่วนที่แตกออกมาจากเซลล์ พบได้ในไขกระดูก เกล็ดเลือดไม่มีนิวเคลียส ทำหน้าที่อุดตันบริเวณที่ขาดเส้นเลือด นอกจากนี้เกล็ดเลือดที่บริเวณดังกล่าวยังสามารถพบสารจำพวกซีโรโทนินที่ทำให้เกิดการหดตัวของเส้นเลือด ทำให้ลดปริมาณเลือดที่มาสู่บริเวณที่ฉีกขาดได้อีกด้วย ขบวนการสร้างเม็ดเลือดเรียกโดยรวมว่า hemopoiesis โดยขบวนการสร้างเม็ดเลือดแดงเรียกว่า erythropoiesis และขบวนการสร้างเม็ดเลือดขาวเรียกว่า leukopoiesis ขบวนการดังกล่าวทั้งสองบริเวณได้แก่ ภายในกระดูกแดงที่อยู่บริเวณตามกระดูกยาวต่างๆทางร่างกาย และภายใน lymphoid tissue ที่อยู่ใน lymphoid node ทอนซิล spleen และต่อมไทมัส การสร้างเม็ดเลือดนั้นพบว่าได้รับการกระตุ้นจากฮอร์โมน erythropoietin ที่มาจากไต ซึ่งฮอร์โมนจะถูกกระตุ้นให้หลั่งออกมาปริมาณก๊าซของออกซิเจนที่น้อยลง เช่น ในกรณีที่เราอยู่ในบริเวณที่สูงเป็นต้น ฮอร์โมนนี้จะหลั่งออกมาเพื่อกระตุ้นร่างกายให้สร้างเม็ดเลือดแดงเพิ่มขึ้น เพื่อให้มีปริมาณที่เพียงพอต่อการขนส่งออกซิเจนนั่นเอง หัวใจทำหน้าที่ในการสูบฉีดโลหิต โดยผ่านไปตามเส้นเลือดแดงใหญ่และยังแขนงต่างๆของเส้นเลือดไปจนถึงเส้นเลือดฝอย จากนั้นจึงมีการแพร่ของสาร อาหาร และก๊าซเข้าสู่เนื้อเยื่อ กลายเป็นเลือดที่มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สูง แล้วจึงผ่านเข้าสู่หลอดเลือดดำ และกลับเข้าสู่หัวใจเพื่อให้หัวใจสูบฉีดเลือดไปฟอกที่ปอดต่อไป เพริคาร์เดียม หรือเยื่อหุ้มหัวใจ มีลักษณะเป็นถุงสองชั้น ชั้นในเรียกว่า parietal pericardium แบ่งออกเป็นย่อยอีกสองชั้น ได้แก่ fibrous layer ส่วนชั้นในเรียกว่า serous layer ชั้นที่ 2 เรียกว่า visceral pericardium อยู่ชั้นในกล้ามเนื้อ ผนังของหัวใจประกอบไปด้วย 3 ชั้น ชั้นนอกสุดคือ epicardium ชั้นกลางเรียกว่า myocardium ชั้นในสุดเรียกว่า endocardium ชั้น epicardium คือชั้นของ visceral pericardium นั่นเอง เป็นเยื่อบางๆที่ติดกับหัวใจ มักมีไขมันมาสะสมในคนที่มีอายุมาก myocardium คือชั้นที่มีขนาดกว้างมากกว่าชั้นอื่นๆ เป็นชั้นกล้ามเนื้อของหัวใจ มีการยืดและคลายเป็นจังหวะ endocardium ของหัวใจ มีความต่อเนื่องกับ endothelium ของเส้นเลือด และชั้นนี้มีการจัดตัวเป็นลิ้นของหัวใจอีกด้วย ภายในหัวใจมีสี่ห้อง ห้องบนเรียกว่า atrium มีจำนวนสองห้อง อยู่ข้างซ้ายและขวา ส่วนห้องล่างเรียกว่าเวนทริเคิล มีทั้งซ้ายและขวาเช่นกัน หัวใจห้องบนขวาทำหน้าที่รับเลือดดำจากเส้นเลือดดำใหญ่ ได้แก่ superior vena cava ซึ่งรับเลือดดำมาจากส่วนบนของร่างกาย และ inferior vena cava รับเลือดดำมาจากส่วนล่างของร่างกาย Right ventricle รับเลือดจาก right atrium ผ่านเข้าสู่เลือดดำลงสู่ right ventricle โดยผ่านลิ้นที่เรียกว่า tricuspid valve หัวใจห้องบนซ้ายมีขนาดเล็กที่สุดในหัวใจทั้ง 4 ห้อง วางตัวอยู่ทางด้านหลังสุด โดยหัวใจทางห้องนี้จะได้รับเลือดและออกซิเจนจากปอดผ่านทางหลอดเลือดดำปอด pulmonary vein และจึงส่งผ่านหัวใจห้องล่างซ้ายทางลิ้นหัวใจไมทรัล ลิ้นหัวใจมีหน้าที่ควบคุมการไหลเวียนของเลือดภายในหัวใจ โดยปกติแล้วลิ้นหัวใจจะควบคุมการไหลของเลือดได้ไปในทิศทางเดียวกัน คือไม่มีการไหลย้อนกลับของเลือดไปยังทิศทางเดิม ลิ้นหัวใจแบ่งออกเป็น 2 ชนิด คือ 1. Tricuspid valve เป็นลิ้นหัวใจที่มี 3 แฉก อยู่บริเวณด้านขวาของหัวใจ ระหว่างหัวใจห้องบนขวา และหัวใจห้องล่างขวา ลิ้นหัวใจพัลโมนารี เป็นลิ้นหัวใจที่อยู่ระหว่างหัวใจห้องล่างขวา และหลอดเลือดพัลโมนารีอาร์เทอรี Aortic semilunar valve คือลิ้นหัวใจเอออร์ติกที่เป็นลิ้นหัวใจอยู่ระหว่างหัวใจห้องล่างซ้ายและหลอดเลือดใหญ่แดงเอออร์ตา และลิ้นหัวใจชนิดที่ 2 Bicuspid valve Mitral valve หรือ Bicuspid valve เป็นลิ้นหัวใจที่มี2แฉก มีหน้าที่ให้เลือดผ่าน ไหลออกจากหัวใจห้องบนซ้าย สู่หัวใจห้องล่างขวา ดิฉันขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ